JBL x ALPINE การผสมผสานเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์จากค่ายญี่ปุ่น และค่ายอเมริกา กับหน้าจอ 7 นิ้วรุ่นเริ่มต้นจากแบรนด์ ALPINE และชุดลำโพงสุดฮิตจากแบรนด์ JBL พร้อมเพิ่มคุณภาพการฟังเสียงย่านความถี่ต่ำด้วย JBL BASSpro Nano Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับชุดเครื่องเสียงรถยนต์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นชุดที่มีการผสมผสานนะครับ ระหว่างแบรนด์ที่เป็นค่ายจากประเทศญี่ปุ่นอย่างตัว ALPINE นะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับและชุด sub box นะครับจากค่ายจากประเทศอเมริกานั่นเองครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรานะครับมีการผสมผสานนะครับระหว่างตัวแบรนด์ ALPINE แล้วก็ตัวแบรนด์ JBL นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทั้ง 2 แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับในวงการเครื่องเสียงรถยนต์ แล้วก็ตัว JBL นะครับมีการการันตีนะครับจากชื่อเสียงเรื่องของเครื่องบ้านลำโพงบลูทูธลำโพงตั้งโต๊ะด้วยแหละครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยในชุดของตัวเครื่องเล่นนะครับต้นทางตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับจากแบรนด์ ALPINE ในรุ่นที่มีความยอดนิยมมากๆ เพราะว่าเป็น 7 นิ้วในรุ่นเริ่มต้นนั่นเองครับกับตัว ALPINE iLX-W670E นะครับในตัวนี้เนี่ยทาง P1 Car Audio นะครับมีการจัดจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับและเรามีการติดตั้งนะครับแล้วก็มีทริคการใช้งานมากมายในช่อง P1 ของเราใน Channel YouTube ตัวนี้ด้วยแหละครับสำหรับในวันนี้เนี่ยลำโพงนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกาอย่างตัว JBL นะครับในซีรีส์ที่มีความยอดฮิตมากๆนะครับอย่างตัว JBL STAGE3 ในส่วนของตัวคู่หน้าในวันนี้นะครับเพื่อเพิ่มรายละเอียดในเรื่องของเสียงสูง เสียงแหลมนะครับแล้วก็เสียง mid bass และก็เสียงกลางนะครับในวันนี้เนี่ยลูกค้าเลยเลือกเป็นตัว JBL STAGE3 607C นะครับซึ่งมีตัว tweeter ขนาด 1 นิ้ว แล้วก็มีตัววูฟเฟอร์นะครับขนาด 6.5 นิ้วสำหรับในตัวของแบรนด์ JBL เนี่ยนะครับที่เป็น Stage 3เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าจะเป็นเรื่องของการเน้นในเสียงของตัวเสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลมที่อาจจะดูจัดจ้านไปหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราสามารถปรับแต่งได้ผ่านตัวเครื่องเล่น ALPINE ตัวนี้เลย มีเสียงร้องที่ทอดยาวนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างโอเค ในตัว JBL รุ่นเริ่มต้นแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับในชุดนี้เองนะครับ มีการเติมเต็มในส่วนของตัวย่านความถี่ต่ำเสียงเบส เสียงกระเดื่องนะครับ ด้วยตัว JBL ที่เป็นตัว sub box ตัวนี้นะครับ bass Pro Nano นะครับ เป็นตัว sub box bass box ที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าให้ dynamic ของเสียงต่ำนะครับ เสียงเบสที่ค่อนข้างดีมากๆ และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับในตัว JBL STAGE3 ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวแยกชิ้นตัวนี้นะครับ ถือว่ายังตอบสนองย่านความถี่ต่ำได้ ค่อนข้างที่จะยังลึกไม่มากพอยังไม่ ค่อยชัดเจนนะครับ ในวันนี้เนี่ยตัว JBL basspro nano ตัวนี้ก็จะถือว่าทำให้ย่านความถี่ต่ำมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และยังมีตัว Boost Bass มาด้วย อยากจะได้เบสแน่นๆ อยากจะได้กระเดื่องดีๆเนี่ยก็สามารถปรับตัวเบส Boost Bass เพื่อเพิ่มความชัดเจนของเสียงต่ำได้อีกด้วยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารีวิวการใช้งานนะครับในส่วนของตัวชุดนี้เป็นยังไงกันบ้าง ตัวหน้าจอ ALPINE และเดี๋ยวเราจะไป Sound Test เสียงกันด้วย วันนี้เนี่ยเราเตรียมเพลงนะครับมาให้ทุกท่านได้ลองฟังอีกมากมายหลากหลายสไตล์เลย เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าในชุดงานติดตั้งชุดนี้ เหมาะสมกับแนวที่ทุกท่านต้องการฟัง วันนี้เนี่ยก็เตรียมเป็นแนวนะครับ แนว EDM ให้เข้ากับชุดของตัว JBL แล้วก็มีในส่วนของตัวเพลงแจ๊สนะครับ เพื่อให้เข้ากับการขับลำโพงนะครับ อย่างในตัวของแบรนด์ ALPINE อีกด้วย และยังมีเพลงนะครับจากงานแข่งเครื่องเสียงรถยนต์เอมม่ามาให้ทดลองฟังกันด้วยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงต่อไปกันได้เลยครับ ใน step แรกเลยนะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องทำการอัปเดตตัวหน้าจอ ALPINE กันก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยผมโชว์อัปเดตทุกคันเลยนะครับ สามารถกดเลื่อนคลิปกันได้นะครับ ถ้าไม่ได้จะดูกันนะครับ กดไปที่ระบบนะครับแบบนี้ แล้วไปที่ในส่วนของตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ เลื่อนลงมากดอัปเดตแบบนี้เลย ผมทำให้กับทุกคันนะครับ หลังจากติดตั้งกันเสร็จนะครับ ในตอนนี้เนี่ยหน้าจอของ ALPINE นะครับ 670E นะครับ ก็ติดตั้งเข้ากับตัวรถ Ford Ranger ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลำโพง JBL นะครับ Tweeter เข้าสู่ตำแหน่งหูช้าง Woofer เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ตัว bass pro nano เนี่ยก็อยู่ใต้เบาะคนนั่งด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ มี Boost Bass อยู่บริเวณนี้นะครับ ใช้ในการเร่งเสียงเบสได้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยการใช้งานที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นตัว Apple CarPlay นะครับ ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ iPhone SE เครื่องนี้เข้ากับตัวหน้าจอตัวนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ลองฟังเพลงก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ผมตั้งค่า time เรียบร้อยแล้วด้วย
แม้ว่าเรา ต้องจบไป
เท่านี้พอ นะครับ ฟังเพลงพร้อมนำทางได้นะครับ จากตรงนี้ ลดเสียงหน่อย แบบนี้นะครับ เลื่อนเพลงได้ เริ่มนำทางกันนะครับ ในตัวนี้เนี่ย ALPINE มีไมโครโฟนด้วยนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ มืดๆตัวนี้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ลองดูกัน ไปสวนจตุจักร แบบนี้นะครับ รวดเร็วรวดเร็วนำทางพร้อมฟังเพลงตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงนะครับ แนวต่างๆกันของ system นี้กันดูครับ ในช่วงต่อไปกันเลย ในเพลงแรกเนี่ยเราลองมาฟังในแนวดนตรีแจ๊สกันหน่อยดีกว่าครับ ตัวนี้ตั้ง time เรียบร้อยนะครับ แสงด้านล่างจะเป็นตัว Boost Bass ของ bass pro nano นะครับ เพลงต่อมานะครับ แนวมันๆเข้ากับแนวของ JBL กันบ้าง เดี๋ยวเพลงนี้เนี่ยจะลองเร่ง boost bass ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากไม่ต้องแรงมากก่อนฟอบฟอบฟอบโอเค ลองดูนะครับ
Maybe I'm a dreamer. Maybe I'm a fool for you. But I think I'm a believer. I believe in something new. Maybe I'm a liar.
เดี๋ยวลองเร่ง boost bass กันดูนะครับ
Maybe I will tell the truth. I think we gotta hold on. And I hope it's not too late for us to change. Will I see your face somewhere in a better place?
ประมาณนี้นะครับ คือ JBL เนี่ยผมว่าแหลมค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจจะต้องปรับตัว EQ ลงกันนิดนึงนะครับ ต่ำของตัว bass pro nano ก็ค่อนข้างเติมเต็มย่านความถี่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงที่เป็นเพลงจากงานแข่งเอมม่ากันบ้างครับสำหรับ2เพลงแรกเนี่ยเป็น MP3 นะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่เราให้ลองฟังกันแบบ หนุกๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นี่เป็นเพลงชุดใหม่ในงานแข่งเอมม่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์ FLAC นะครับ ที่ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เลยนะครับสำหรับในตัวนี้เองเนี่ย เราจะมาลองฟังกันดูนะครับ
Around my knees, second sound moving out of reach. Hey, bird, oh no, I just Just a cloudy me. Endless thoughts that bother me. I was sleep. Oh Lord. Hungry bird, stay alive.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดเครื่องเสียงรถยนต์ การผสมผสานระหว่างค่ายอเมริกา และค่ายจากประเทศญี่ปุ่น ALPINE x JBL ตัวนี้ สำหรับในตัวนี้นะครับ JBL นะครับก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างฮิตนะครับกับตัว Stage 3 แล้วก็ตัว bass pro nano ส่วนตัว ALPINE นะครับ iLX-W670E ตัวนี้เนี่ยทางเรานะครับทำการติดตั้งเยอะมากๆ และในรถลูกค้าทุกคัน เราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้แล้วสำหรับในตัวนี้เองนะครับผมก็มีการปรับในส่วนของตัวย่านความถี่สูงนะครับแล้วก็ย่านความถี่ช่วงกลางเนี่ยให้อาจจะลดลงนิดนึงนะครับเพื่อให้การฟังเสียงในรถคันนี้เนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นผ่านตัว Equalizer นะครับแล้วก็มีการปรับในส่วนของตัว Time Alignment หรือว่า Time Correction ในตัวเครื่องเสียงรถยนต์หน้าจอ ALPINE ตัวนี้นะครับเพื่อให้เกิดเวทีเสียงบริเวณหน้ารถนะครับสามารถแยก left right center นะครับการฟังตำแหน่งต่างๆ บนแดชบอร์ดรถยนต์ได้อีกด้วยแหละครับ ใครสนใจนะครับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อเมริกาอย่างตัว JBL ตัวนี้นะครับหรือว่าแบรนด์ค่ายญี่ปุ่นอย่างตัว ALPINE ตัวนี้เนี่ยทางเรานะครับมีจัดจำหน่ายทั้งในส่วนตัวเครื่องเล่น ลำโพง Amplifier DSP Amp กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังนะครับจากแบรนด์ ALPINE และแบรนด์ JBL ตัวนี้เรามีแบบครบวงจรเลย ใครสนใจนะครับ P1 Car Audio เรามีสาขาอยู่ 12 สาขาทั่วประเทศ โทรมาหาเราที่สาขากรุงเทพนะครับและคุยเพื่อประสานงานกับสาขาอื่นๆ ได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จองคิวติดตั้ง จองสินค้านะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยหมดค่อนข้างเร็วนะครับ จองสินค้าได้ที่ ID Line @PONE และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ การ Sound Test นะครับ เสียงเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ต่างๆ ชุดใหม่ๆนะครับ ชื่นชอบแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวหน้าจอจากแบรนด์ ALPINE ค่ายญี่ปุ่น และชุดลำโพงสุดทรงพลังจากแบรนด์ค่ายอเมริกาอย่าง JBL ในตัวนี้ และไปเจอกันในคลิปต่อๆไปวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ